Sakai Kohaku นะครับ ตัวนี้เป็นปลาประมูลนะครับจาก Sakai Auction นะครับ รอบสุดท้ายนะครับของฤดูกาลที่แล้วนะครับ วันที่ 21 เมษายนนะครับที่ผ่านมานี่เองนะครับ ตัวนี้เบอร์ 280 นะครับ ลูก Beauty Japan นะครับ Nisai 64 เซนนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็อันนี้ผม นำมาเป็นตัวอย่างนะครับ ปลาดีดีมากนะครับ ให้ลูกค้าดูพัฒนาการนะครับ ในระหว่างปีนะครับ ที่ผมซื้อนะครับ แล้วก็ เพิ่งจะได้อัปเดตมานะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์นะครับว่าทำไมผมถึงซื้อนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดู after นะครับ หลังจากที่ผมได้อัปเดตมานะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของหุ่นก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นปลาที่มีเริ่มจากหัวนะครับ หัวเนี่ยสวยมากนะครับ หัวทรงแบบ ทรงปลาใหญ่เลยนะครับ หัวแบบป้านยาวนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งตาดีนะครับ แล้วก็ไซส์ของหัวเนี่ยกับไซส์กับขนาดความยาวของปลาเนี่ย เหมาะสมกันนะครับคำว่าหัวใหญ่กับ ไซส์ปลาเนี่ยต้องสมดุลกันด้วยนะครับ แล้วพอหัวปุ๊บเราก็มาดูช่วงไหล่นะครับ ไหล่ตัวนี้ก็ยังกางไม่มากนักนะครับ สังเกตนะครับไหล่เนี่ยความกว้างของหัวไหล่นะครับ จะพอๆกับหัวนะครับ แต่ว่ามันอูมขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็หลังเหงือกมีอุ้มๆมีเนื้อด้านข้างนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าอยากให้ปลา ล่ำขึ้นเรื่อยๆ สวยขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็ไหล่ปุ๊บเราก็มาดู body line นะครับ หลังตัวนี้ผมถือว่าผ่านละ เรามาดู body line นะครับ body line ตัวนี้ จากในคลิปเนี้ยเราไม่สามารถเห็นได้ครบทุกมุมนะครับ เพราะว่าเขาถ่าย top view นะครับ แต่ว่าผมใช้จาก sense นะครับ จากที่ผมถ่ายปลาหรือว่าเห็นปลาบ่อยๆนะครับ ก็ตัวนี้เป็นปลาที่มี body line สวยนะครับ สังเกตผมนั่งดูหลายรอบมากนะครับ กว่าจะประมูลตัวนี้นะครับ ก็เป็นปลาที่มี body line ตรงมากนะครับ แล้วก็ยาวมากนะครับ body line ตรงเนี่ยบางทีผมรู้สึกว่ามันตรงจนแบบฟิตไปมันก็ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้มันรัดแล้วมัน ฟิตเร็วนะครับ แบบ อันนี้มันเป็น feeling ที่ไม่สามารถอธิบายได้นะครับ ให้มันมีความหย่อนหน่อยแต่มีความยาวแล้วก็ มีความเรียบนะครับของข้างลำตัวที่ดีก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ดูหลังดูหัวควบคู่กันไปนะครับ สังเกตนะครับปลาตัวนี้จะเรื่องของเอวนะครับ เรื่องของ ความตรงความคอดของเอวนะครับ สมดุลแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะมัน smart อ่ะนะครับ เรียกว่า smart ดีกว่านะครับ สุดๆนะครับ เป็นปลาที่มี volume ช่วงหลังหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงตัวเนี่ยยาวมากๆนะครับ ก็อันนี้เป็นไซส์ที่ดีของปลาที่จะ โตแล้วก็ใหญ่ขึ้นล่ำขึ้นค่อยๆมานะครับ เรื่อยๆนะครับ ทรงแบบนี้นะครับ ผมถึงมั่นใจที่จะประมูลตัวนี้เก็บไว้ดูนะครับ แล้วก็หุ่นเนี่ย อันนี้ อาจจะพูดยากนิดนึงนะต้องลองสังเกตกันดูนะครับ เรื่องของหัวเนี่ยสำคัญมากนะครับ ไซส์ของหัวกับ ขนาดความยาวของปลาต้องสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้ผมให้ความสำคัญตรงนี้ที่สุดนะครับ แล้วก็ body line กันหลังนะครับ อันนี้ก็ลองศึกษากันอย่างลึกซึ้งกันดูนะครับ ดูปลาบ่อยๆนะครับ แล้วก็มาเรื่องของเบนินะครับ เนื่องจากเป็นโคกุนะครับ มันก็เลยง่ายหน่อยนะครับ ไม่มีซึมินะครับ ก็เบนิตัวนี้เป็นเบนิที่ เรียกว่าโปร่งแสงนะครับ มี transparent ที่ดีมากนะครับ แล้วก็ มีความส้ม มีความแสดๆนะครับ โทนของแดงเนี่ยมันจะไม่แดงแบบ ไม่ได้แดงแบบพวกโกชิกินะครับ แดงแบบ ปลาแบบจัมโบ้โทไซอะไรพวกนี้นะครับ แดงจะประมาณเนี้ยนะครับ แต่ปลา2ขวบแล้วนะครับ ในคลิปนี้ตอนที่ผมประมูลก็เป็นรอบสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ เดือน4นะครับ ก็ แล้วก็แดงเนี่ยมีความสม่ำเสมอนะครับ ตั้งแต่ หน้าสุดนะครับ จนถึงหลังสุดนะครับ มีความ ใสนะ มีความ สว่างนะครับ มีความเงานะครับ ตั้งแต่หน้าสุดจนถึงหลังสุดนะครับ pattern แรกจนถึง pattern ที่3นะครับ มีความเท่ากันนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันทั้งตัวนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ เบนี้ต้องสม่ำเสมอนะครับ อันนี้ก็ ตัวนี้เบนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ เบนี้เด็กดีนะครับ แล้วก็ สวยงามมากนะครับ อาจจะไม่ใช่เบนี้ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นนะ แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ high class แล้วนะครับ เบนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นปลาที่มีคีวะสวยนะครับ คีวะของปลาตัวนี้นะครับ ผมดูจากในคลิปในรูปนะครับ ก็ มีความรู้สึกว่ามันจะไม่มารุโซเมะ 100% นะครับ แต่ มีความคมนะครับของสีนะครับที่ดีนะครับ มารุโซเมะน่าจะสักประมาณ 70-80% นะครับ แล้วก็มีแบบตัดตรงนะครับ เป็นสีแบบผ่าครึ่งเกล็ดนะครับ แต่ว่าคมนะครับ ประมาณสัก 20-30% นะครับ ของทั้งตัวนะครับ แล้วก็ซาชิตัวนี้ก็สวยงามมากๆนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับ เนื่องจาก pattern มันไม่ได้เยอะมากนะครับ ซาชิมันเลย ดูไม่เยอะนะครับ แล้วก็ขาวตัวนี้เป็นขาวที่ดูมีน้ำหนักดีนะครับ ดูหนานะครับ สังเกตบริเวณสีขาวนะครับ จะดูขาวแบบมีมิติลงไปนะครับ ไม่ใช่ขาวแบบ ใสๆแบบ ผมก็บอกไม่ถูกนะครับ ก็ ดูเป็นขาวที่มีเนื้อดีนะครับ เนื้อมันหนาดีนะครับ ก็เชื่อว่าเป็นปลาที่มีผิวหนานะครับ เป็นของปลาตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเรื่องของ pattern นะครับ ตัวนี้เป็นปลาที่มี pattern เนี่ย ค่อนข้างที่จะสมดุลดีนะครับ แต่อาจจะลอยไปนิดนึงนะผมคิดว่าลอยไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามันไม่มี choice ให้เลือกนะครับ choice ดีๆมันแพงมากนะครับสกายเนี่ยลายปังๆ สวยๆ เทพๆ เป๊ะๆ แพงมากนะครับ ก็ได้เป็นตัวนี้มานะครับ ก็อาจจะขาดๆเกินๆนิดหน่อยนะครับลาย แต่ก็ถือว่าใช้ประกวดได้นะครับในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างแข็งมากด้วยนะครับ ถ้ามันพร้อมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปซันไซนะครับ นี่เป็นคลิปซันไซนะครับ ก็เพิ่งจะได้อัปเดตมาจากสกายนะครับ ปัจจุบันเนี่ยปลามีขนาด 70 เซนนะครับ ก็เรียกว่าโตขึ้นมา 6 เซนนะครับ ในระยะเวลา 6 เดือนนะครับ ก็เดือนละเซนก็ถือว่า ไม่มากนะครับสำหรับสกายนะครับ จริงๆมันควรจะโตมากกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะเลี้ยงไม่ได้เต็มที่มากนักนะครับ ดูจากหุ่นปลาน่าจะ ไป 70 กว่าๆ 70 กลางๆได้นะครับ ถ้าเลี้ยงดีๆนะครับ ก็ถือว่ารับได้นะครับ 70 เซนนะครับซันไซนะครับ 2 ขวบครึ่ง 70 โอเคนะครับ สังเกตนะครับว่าปลาเนี่ย volume เริ่มมาแล้วนะครับ สังเกตเดี๋ยวลองดู top view นะครับ ไหล่เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มออกแล้วนะครับ แล้วก็ ผิวเนี่ยสังเกตนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ผิวยังเด็กเหมือนเดิมนะครับ แทบไม่เปลี่ยนนะครับ มี แดงนะครับที่เปลี่ยนนะครับ คือแดงมันผมรู้สึกว่ามัน finish ขึ้นนะครับ แดงมันดูเต็มเกล็ดมากขึ้นนะครับ จากตอนนี้ใส่นะครับ ตอนนี้ดูเนียนตากว่านะครับ ดูเต็มเกล็ดขึ้นกว่านะครับ แต่ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ แดงพูดยากนะครับว่ามันจะ สวยได้นานไหมนะครับ อันนี้พูดยากนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงนะครับ แต่ก็พยายามเลือกเบนิให้เด็กเด็กเข้าไว้นะครับ เพื่อจะได้อยู่ได้นานๆนะครับ <coughs> สังเกตนะว่าหุ่นเนี่ยหลังเริ่มมาแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงตัวยังยาวอยู่เลยนะครับ หัวกับไหล่เนี่ยไหล่เริ่มกว้างกว่าหัวแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงตัวเนี่ยยังยาวเฟ้ยอยู่เลยนะครับ ยาวปื๊ดเลยนะครับ ก็เป็นไซน์ที่ดีนะครับ ของปลาที่จะ หวังนะครับ ให้มันไป 85 บุนะครับ 90 บุได้นะครับ ผมเชื่อว่าตัวนี้มี potential ที่จะไป 85 บุ 90 บุได้นะครับ แล้วก็ถึงตอนนั้นนะครับ เราก็มาดูแดงอีกทีนะครับ ว่าแดงยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับ บางทีปลามัน ไซส์มันถึงก็จริงนะครับ แต่ว่าแดงพังนะครับ ก็ประกวดไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับ ให้แดงมันอยู่นานๆนะครับ ผมก็พยายามเลือกแดงให้เด็กที่สุดนะครับ กับหุ่นให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ พอมันไป 8-90 เซนนะครับ มันจะได้อยู่คู่กันนะครับ ทั้งเบนี้ทั้งหุ่นนะครับที่ดีนะครับ ตัวนี้ผมเชื่อว่าถึง 85 เซน 90 เซนนะครับ ก็ยังคงหุ่นที่สวยงามได้อยู่นะครับ จากตอนนี้ไซมาซันไซเนี่ยเรียกว่า มันเพิ่มความมั่นใจ ในตัวผมมากขึ้นไปอีกนะครับ เนื่องจาก หุ่นมันเริ่มเห็นชัดแล้วนะว่า massive นะครับ แล้วก็ยาวมากๆนะครับ ตัวนี้ ทรงหัวทรงหลังความยาวเนี่ยใช่เลยนะครับ เหมาะกับ 85 บุ 90 บุจริงๆนะครับ ตัวนี้ แดงก็ยังใสเหมือนเดิม แต่ว่ามีความ finish มากขึ้นนะครับ แดงดูเต็มเกล็ดมากขึ้นนะครับ ถ้าลองย้อนกลับไปดูคลิปตอนที่ใส่นะครับ มันเหมือนกับลายมันชัดขึ้นนะครับ เนื่องจากสีมัน deep นะครับ แล้วก็สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ เต็มเกล็ดมากขึ้น มันเลยดูลอยขึ้นมานะครับ หัวสวยเหมือนเดิม หลังก็เริ่มมาแล้วนะครับ แต่ยังดีนะครับที่ยังมาไม่มากนะครับ ถ้ามามากๆก็ อาจจะผิดหวังนะครับ ปลาตัวนี้ก็ระยะยาวๆนะครับ ต้องให้มัน คงความยาวไว้นะครับ ฉะนั้นการเลือกนิไซยาวๆซันไซก็จะมาประมาณเนี้ยนะครับ ก็เรียกว่าตามที่หวังนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าเรียบร้อยมากนะครับ ตัวนี้แทบไม่มีอะไรต้องเก็บ อาจจะมีเก็บเกานิดหน่อยพอนะครับ ตัวนี้ผมดู คลิปแล้วก็ pattern ชิ้นแรกนะครับ ไม่มีอะไรต้องเก็บเลยนะครับ ตรง pattern ที่หัวกับไหล่นะครับ แดงชิ้นแรกนะครับ เรียกว่า perfect นะครับ ไม่ต้องเก็บแล้วนะครับ อาจจะต้องมีการเก็บ pattern ที่2นะครับ นิดหน่อยนะครับ คิวะบางจุดนะครับ ซึ่งไม่ได้ยากมากนักนะครับ คิวะแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมดูแล้วก็ไม่เยอะด้วยนะครับ ไม่กี่เกล็ดนะครับ ซึ่งค่อยทำก่อนประกวดก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ ลองชมกันดูนะครับ จากนิไซมาซันไซนะครับ แค่ 6 เดือนเองนะครับ โตขึ้นมา 6 เซนนะครับ ก็ ผมว่ามันโตไม่เยอะนะครับ แต่มันค่อนข้างเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะครับ กับปลาตัวนี้นะครับ จากตอนนิไซนะครับ ก็ลองดูนะครับ เป็น ตัวอย่างนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ เผื่อลูกค้าอยากจะ ลองเล่นนะครับ ปลาแบบนี้ดูนะครับ เก็บไว้ญี่ปุ่นนะครับ ฝากเลี้ยงไว้ประมูลแล้วฝากเลี้ยงไว้นะครับ เป็นคอลเลกชันนะครับ นี้ก็เป็นสต็อกของผมนะครับ ที่ หวังสูงเหมือนกันนะครับ หวังแบบ ผมหวังถึง GC เลยนะครับ พูดตรงๆนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าอีก 3 2 3 4 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ผมว่าจะฝากอีกสักปีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอากลับมาเลี้ยงเองนะครับ ตัวนี้ ก็ ลองดูนะครับ พัฒนาการนะครับ อยากให้ลูกค้าดูแบบหลายๆมุม แล้วก็ดูนานๆนะครับ จะได้ เผื่อเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ แล้วผมเชื่อว่านะครับ นิไซ64 เซนนะครับ ลูกค้าลองดูวิดีโอนะครับ โทไซผมคิดว่าน่าจะเป็นตะเกียบเลยนะครับ ยาวๆอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้นิไซแบบนั้น แล้วก็จะไม่ได้ซันไซแบบนี้นะครับ มันต้องเป็น step step ขึ้นมานะครับ ฉะนั้นโทไซล่ำๆเนี่ย เรียกว่าหมดสิทธิ์เลยนะครับ ที่จะได้ซันไซแบบนี้นะครับ แล้วปีหน้ามาดูกันต่อนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นปลาอาซาคารินะครับ อยู่ที่ Sakai Fish Farm นะครับ ลูก Beauty Japan นะครับ ปัจจุบัน 70 เซนนะครับ ก็เลี้ยงต่อนะครับที่สกายอีกปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสต็อกของผมนะครับ ก็ถ้ามีลูกค้าที่ดูอยู่นะครับ แล้วก็ชื่นชอบนะครับ ก็ผมสามารถขายต่อให้ได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันใช่ไหมนะครับ ถ้าใช่ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวความหวังหมู่บ้านนะครับ เรียกง่าย ๆนะครับ ของผมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ฝากไว้ญี่ปุ่นนะครับ เพื่อใช้งานนะครับ หรือว่าทำประโยชน์อื่นๆ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ตัวนี้ Sakai Kohaku นะครับ 3 ปีนะครับ Sansai เกิด 2019 นะครับ ลูก Beauty Japan นะครับ ตัวนี้ผมประมูลมาจาก Sakai Auction เดือน 4 วันที่ 1 นะครับ ตอนนั้น 64 นะครับ ปัจจุบัน 70 นะครับ ตัวนี้ก็เลี้ยงสกายต่อนะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นปลาที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจนะครับที่เห็นมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเผื่อจะเป็นแนวทางนะครับ การเลือกปลานะครับให้กับลูกค้าหลาย ๆ คนได้นะครับ ว่าจะเลือกยังไงดีนะครับ มีเป้าหมายยังไงเลือกยังไงดีนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็เป็นตัวอย่างดีๆ ตัวหนึ่งนะครับ ของปลาที่มีหุ่นที่ดีมากนะครับ แล้วก็ผิวที่ดีมากๆเช่นกันนะครับ ลองดูครับ ขอบคุณมากครับ